สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่อง SINZIA อีกครั้งนะคะ แน่นอนว่าวันนี้เราจะมา react WxY EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะทุกคน แล้วก็มาดูกันว่า EP นี้เขาจะหวานหรือว่าเขาจะกวนหรือว่าเขาจะตลกกันนะคะ ไปดูกันค่ะ
โอ้ยโอ้โหเห็นได้
ฮะ
แม่งเอ้ย
ตายแน่ มานั่งพี่
ฮะ
ไป
เปิดมา
ข้ามาเห็นอย่างนี้
โอ้ย เปล่า
คอสเพลย์
อย่าฝ่าพนะ
เจ้าของภาษาปะ
ซึม
แหงมาดานใจพี่ คอยได้จากเจ้าเลย
รีบอ่ะ
ยินนี่เล่าพ่อกระเทินเด้
โอ้สวยอีหลีบ่
อายอีหลีเลย
ไอ้อหย่างล่ะเว้ย
เติมห้วยมาทำไม
แฟนเจ้าแล้ว ปล่อยแฟนเจ้าแล้ว
เล่นใหญ่ทำไมวะ
เว้ยทำไม
พ่อห้วยมาทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ my god เหนื่อยมาก
เราต้องเปิดเป็นอีสาน
ฟังงานเหรอ
พบกับ
W X Y เนี่ย
เออใช่ มาครับนี่พบกับให้การ
W
WXY
X Y
ทำไมต้องเสียงสูง
ครับกับคนกลางเนี่ยเราต้องไหวนี่วะ W X Y ครับผม
โอเค
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Prince Theater
Heritage Day นะครับผม
ครับผม และเมื่อกี้นะครับเราเปิดตัวมาด้วยภาษาอีสานภาษาถิ่นนะครับ แสดงว่าคลิปนี้เราจะมาแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับภาษา คุณเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
โอ้ยเรื่องภาษาผมถนัดอยู่แล้ว
คุณได้ภาษาอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยอย่างจีนอังกฤษ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ไฟแช็ก
ฮิปโป
อย่าช้าดิ
เตา
อังโง่
เยี่ยม
อะไรอ่ะ
มันตก
มีดด้วย
โอ้โห สับแม่ง แล้วอย่างคุณนะ อย่างภาษามันก็ต้องมีได้บ้างแหละ
โอเค
ทักภาษา
ผมเนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศส
เอามาสักหนึ่งเทคมา
ฮะ บองชูมองเซีย มองอะไรล่ะ
เอา อะไรวะ
ผมว่าเรามาเล่นเกมเลยนะ WXY เราต้องเล่นเกมแข่งกัน
อ่ะจัดมาดิ จากสถิตินะครับ
ครับผม
บอกไว้ว่า ชนะต้องแพ้
เฮ้ย
แรงมาก
มันก็ต้องมีวันของผมบ้างวันนี้แหละวันของข้า เกมภาษามันถนัดอยู่แล้วรู้จักภาษาที่พูด
อย่างสีเหลือง
เย็น
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
ครับผมซึ่งเกมการแข่งขันของเราวันนี้ก็คือมาแข่งกันทายคำศัพท์ของวัยรุ่นเนี่ยปี 2020 กันครับก็คือ
อย่างเช่นสีเหลือง
ไม่จบอีกเหรอ ซึ่งใครแพ้เนี่ยจะโดน หนีบแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ใช่ จะโดนทำโทษแบบนี้ ซึ่งรางวัลของผู้ชนะก็คือ นี่เลยครับ สตรอเบอรี่ยูสุแล้วก็เลมอนทาร์ต
ใช่ครับ
ครับผม
คนชนะก็จะถูกอย่างนี้นะครับ
ไม่จบอีกเหรอ
พร้อมจ้ะ
ฮะ
ฮะ
ดุ้งดุ้งดุ้งไม่ใช่ดุ้งใจเย็น
ดุง
ดุ้ง
ดุ้ง
2020ใช้คำว่าดุ้ง
ผมไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อนเลยใช้กับจริงเหรอมาใช้กับอะไร
ไม่เคยได้ยิน ดุ้งเหรอ อะไรวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันต้องเขียนยาวป่ะ
เฮ้ย 20 วิแล้ว
สะดุ้งเหรอ ดุ้งขนลุก
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
ขนลุก
ดุ้ง
ได้ครับ
อ๋อแบบว่า
เริ่มที่พื้นฐานก่อนแล้วกัน
อะไรแบบนี้เหรอ
หา
โดนอีกแล้วนะยินโดนอีกแล้วนะ เฟียสกี้
ฮะ
เอสกี
เอสกียังไง
เอาเราไม่ได้ดูด้วยใช่ เขียนยาวจังวะ
เฟียสกี้คืออะไรวะ มันหน้าเหรออุ้ย มันใจเลิศอ้าวพี่บอลถูก พี่บอลจ้ะ
รู้ได้ไงวะ
แอบซุ่มมาปะเนี่ยแอบซุ่มแบบรู้จักอะไรแบบนี้มาปะเนี่ย
สไตล์แบบทำผมแล้วกัน
ผมต้องมีจริตกว่านี้ฮะ
เข้าถึงวันนี้
เข้าไปเป็น
อย่าไปคิดเยอะ
เขา
คำต่อไปอะไร เมียนมา
ผมได้คำนี้ผมมาคำนี้ผมมา
แป๊บนะทุกคน เมียนมาบง เมียนมาก็คือเหมือนไม่สวย เมียนมาแปลว่าไม่สวยเหรอ
ไม่สวยค่ะ
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ไหมพี่จี้ก็แบบว่า จะแปลว่าอะไรวะมันเป็น inner อ่ะ
จริงวะ
ยินได้เหรออันนี้บอกได้ปะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดได้ปะ
ถือว่าทำลายการได้ยิน ติดหูไว้
เจ็บ ฮะ <laughs> ไอแฮปสติ ไม่เมายังไหว ฉันมีสติ
มันไม่ได้ใช้กับสถานการณ์เมาเว้ย
มีสตินะ
มีสติ I have สติ สติไหมเนี่ย
I have สติ I have สติ
ไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน
อะไรวะ
ดูคนอีกแล้ว
โอ้ย อ้าเจ็บ <laughs> ชอบอย่ามาเก่งกูในปะทอง เข้าใจไหม จิกก้มทำไมวะเมื่อกี้
ตอบขึ้นทุกทีทุกที
อย่ามาซ่ากับกูนะ อ่า
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง
inner ได้มาก
อะไรไม่ได้อะ
คิดว่าใช่มั่นใจอย่างเงี้ยทุกรอบแบบไม่ถูกสักรอบ
เกลียดหน้ามาก อะไรไม่ได้อะ เอ้า แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่เชื่อเพื่อน
แน่ดูแลกันดี
คุณมีเหนียงนะ จริงเลยอ่ะ
โอ้ my god
ไม่ใช่ เด็กนอน
เป็นหนีบคิ้วเอ้ยเจ็บ เยี่ยมมากแบบว่าสวยมากเลิศ
จะเป็นวันใหญ่ มีกอไก่เบิ้ลมาด้วยเหรอสื่อถึง inner นะ
inner แล้ว inner
คำว่าเยี่ยวมากมีแบบสองคนนี้มีสถานการณ์ไหนแบบว่าที่เกิดขึ้นแล้วแบบเราอยากจะให้กับพี่หยิ่นบ้างไหม ก็มีกินน้ำบ่อยๆ
เยี่ยว
เยี่ยวตลอด
มันใช่เหรอวะ
น้ำแก้วเดียวเยี่ยวประมาณ4 รอบถือว่าเยี่ยวมาก
เยี่ยวมากครับ
มันคนละยี่ เอา
ที่เล่นมา
ทั้งหมดอ่ะ
มันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ค่ะ
ได้อย่างน้อยก็มีโอกาสชนะ
แต่โดน เกล อย่างวะ เกล อีหยังอ่ะ
ได้ละ
รายการ ฮะ เกลโอ้ย
แล้วกูที่ทำมาทั้งหมด เพื่ออะไรวะแล้วกูที่ทำมาทั้งหมด เพื่ออะไรวะ โอ้ดูทั้งหมดดิ มันได้เหรอ
งั้นนี่ผมให้
กติกาอะไรวะเนี่ย
กติกาแบบใหม่
กูพยายามแทบตาย
ฮะ อะไรอ่ะ
อ่ะอีกคะแนนพิเศษใช่ไหม
แบบสับ อะไรวะสถานการณ์
แบบสับ
วันนี้ทั้งสองคนอ่ะแบบสับ
อะไรวะ
แซ่บมากดีมากเอ้า
แบบสับ
อ่า
ดีมากคุณเลิศมาก
อะไรนะ
น่ารักแปลว่าน่ารัก
อืม
น่ารักแปลว่าน่ารัก
ออกมานับมาออกทีละอัน โอ้ยไม่ต้องนับแล้วมั้ง
หูเป็นอะไรที่เจ็บมากเลยนะ
คือผมแบบชนะแบบใหม่เลยอันนี้ก็คือ ทั้งเหี้ยวทั้งเก่าอ่ะเข้าใจไหมแต่ก็ยัง แบบหวานอยู่แต่ก็ยังแบบหวาน
มันแบบไม่สากลนะ มันไม่สากลนะ
กติกาไม่สากลเลย
เริ่มที่ผมเลยครับผมเสนอคำว่า อย่ามากาวดิ
ห้ามกูปะวะ
แปลว่าอะไร
อย่ามามั่วดิไม่กาวอ่ะ
อันนี้ของผมมันเป็นสิ่งที่ผมใช้เรียกนะครับเวลาเขิน
เขินๆสร้างงานสิ
สร้างงานศิลป์แปลว่าอะไร
มันคือแบบถ้าเราจะขออนุญาตไปขี้อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม แล้วก็แบบว่าขอ
ขอตัวไปสร้างงานศิลป์แป๊บนึง
แล้วมันสามารถแยกไปอีกว่างานศิลป์ประเภทไหนถ้าเกิดเราท้องเสียมากๆก็มันก็จะเป็นแบบแอบสแตรกไป
คำนี้แม่งโคตรกาวคำนี้แม่งโคตรกาว ครับผมงั้นแสดงว่า 2021 เนี่ยผมได้สร้างคำว่าอย่ามากาวดิกับคำว่าอะไร
ผมสร้างงานศิลป์ครับ
ซึ่งใครเอาไปใช้นะครับก็โปรดนึกหน้าผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะต้องไปที่ ก็นึกหน้าพี่วอไว้ขอตัวไปสร้างงานศิลป์สักครู่ใครใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็มาบอกนะครับว่าเป็น
ใช่
งานศิลป์รูปแบบไหน
พอใช้หมายถึงใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วครับ ออกมาแล้วก็มาบอกเราว่าเป็นงานศิลป์ประเภทไหน
ใช่ยุคโรซอง
มันได้วะ
สอง
อะไรนะ
เรโนซอง
มั่วไปหมดเลย
เป็นไงครับ2020ที่ถามมามีชอบคำไหนอะไรปังๆเป็นพิเศษบ้าง
คือแบบทุกคำคือแบบสับ แล้วอย่างพี่อะชอบคำไหน
โอ้มีหลายคำนะ มีอันหนึ่งอ่ะ ขยี้ จำไม่ได้แล้ว แบบ
โดนมาก
ไปเจออะไรที่แบบตรงสเปคอ่ะ มาเจอว้าว
อ๋อ
มันแบบขยี้จุดมาก
เออใช่มันขยี้จุดแบบ จุดที่เราชอบ
ขยี้จุด
เฮ้ย
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ Prince Theater อะไรต่อ
Heritage Stay นะครับผม
ครับผมที่ เป็นสถานที่ให้เราได้มาแข่งเกมกันสนุกๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน
ให้เราได้บัญญัติคำใหม่ เช่นสร้างงานศิลป์แล้วก็อย่ามากาวดิ แบบว่าแบบสับไปเลย ได้
ครับผมสับมาก
เอามารวมกันหมดเลย
เทปนี้สับมากไงก็ฝากทุกคนติดตาม WXY ของพวกเราด้วยนะครับ ที่ช่องอะไร
ช่อง Rookie Thailand ครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็สับไว้นะครับ
แล้วผมก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้ะ
ขยี้จุด มีอีหลีด้วยอ้าย
ไอ้เหี้ยอ่ะ คอยแฟนเจ้าแล้ว
บ้า
ได้กินไปแล้วเรียนไปแล้ว
ตัวหยิ่นวอร์ดีมากแต่ตัวคอนเทนต์มันเรียบมากคือเข้าใจปะคือจริงๆแล้วมันมีคอนเทนต์ให้เล่นเยอะแยะเว้ยแต่ว่าก็ไม่รู้แหละเราจะไม่พูดมากเรื่องนี้เอาว่าเราจะมาโฟกัสที่ EP 7 แล้วกันเนาะสำหรับ EP 7 ชอบสุดคือตอนไหนคะตอนเปิดคลิปค่ะทุกคน เขาสวมบทเป็นวีมาร์คในเวอร์ชั่นภาษาอีสานนะฮะตลกอ่ะบางคำหยิ่นมันก็พูดคือเด้ไอ้คำว่าอะไรวะอย่าเป้าจังซันจังซี่แต่ตอนพูดบางคำมันเติมคำว่าห้วยเข้ามาตรงท้ายแล้วมันความหมายมันเปลี่ยนนะอย่าพูดห้วย ก็เข้าใจแล้วเนาะคนไม่ใช่เจ้าของภาษาก็ชอบอ่ะชอบตอนเปิดคลิปมันดูแบบว่าตลกดีดูแบบมีสีสันอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเล่นทายคำอ่ะก็ดีสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักคำศัพท์สมัยนี้เนาะเอาจริงๆส่วนใหญ่มันก็รู้จักกันหมดแล้วแหละแล้วมันมีหลายคำที่มันแปลกกว่านี้แล้วมันก็แบบไม่เคยมีใครได้ยินด้วยซ้ำสำหรับคลิปนี้ที่เราไม่เคยได้ยินเลยก็คือไอ้คำว่าดุ้งอะมีคนพูดจริงๆเหรอถามจริง <laughs> ดุ้งมากแบบดุ้งอะไรอะคนลุกอะคนลุกคนลุกดีมันต้องใช้ดุ้งวะคือสมัยนี้เขาใช้ศัพท์แสลงใช้คำศัพท์แปลกๆกันเยอะมากจนแบบ บางทีเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าก็ถือว่า ตามทันอยู่บางคำนะคะทุกคนโอเคก็สำหรับ EP นี้ก็ถือว่าถ้าให้เต็ม10ให้คะแนนแค่7คะแนนนี่ให้ตัวหยิ่นวอร์ล้วนๆเลยนะไม่นับคอนเทนต์ทุกคนเข้าใจใช่ไหมโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะหรือไม่ก็แนะนำคลิปที่อยากให้ react คือจริงๆแล้วก็เราก็ไม่ได้อยาก react แค่หยิ่นวอร์เราอยาก react อย่างอื่นด้วยแต่ว่าเราไม่มีเวลาทุกคนต้องเข้าใจเราด้วยนะอาจจะคิดว่ามันกลายเป็นช่อง react หยิ่นวอร์ไปแล้วนะคะทุกคนได้ อีกไม่นานค่ะ react ทั่วไปของฉันจะกลับมาได้มีเวลา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ทำให้ใครไม่พอใจเนี่ยก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะทุกคน คือบางทีเราก็ควบคุมคำพูดร่างกายตัวเองไม่ได้หรอกเนาะค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย